สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม Drunk Story ครับ วันนี้ผมได้รับคำถามจากในเพจมานะครับว่ากล้อง Sony A7 Mark IV นะครับหรือว่าจะเป็นกล้องทุกรุ่นเลนส์ทุกตัวนะครับสามารถเช็คประกันได้ยังไงบ้างนะครับวิธีการเช็คประกันนะครับก็คือให้เรานำ Serial Number นะครับไปสอบถามกับทาง LINE ของ Sony Thailand ครับซึ่งเราจะทำการแอด LINE Sony Thailand ไปก่อนนะครับจากนั้นให้เราไปหา Serial Number ของตัวกล้องหรือว่าตัวเลนส์ที่เราต้องการจะนำไปสอบถามประกันครับซึ่งมันจะมีอยู่ตามกล่องครับหรือถ้าเกิดเป็นตัวกล้องเนี่ยก็จะมีอยู่ที่ตรงตูดกล้องนะครับเมื่อเราได้ Serial Number มาแล้วนะครับก็ให้เราถามทาง LINE ของ Sony ไปเลยว่าอย่างของผมนะครับเป็นกล้องรุ่น A7 Mark IV ใช่ไหมผมก็จะถามว่า Sony A7 Mark IV เครื่อง 7220ตึ๊ดๆๆเป็นเครื่องประกันศูนย์ไหมครับทาง LINE ของ Sony เขาก็จะตอบมานะครับว่าจากการตรวจสอบสินค้ารุ่น A7 Mark IV หมายเลขเครื่อง 722 ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดระยะประกันสิ้นสุดวันที่ 10 เดือน 2 2023 ครับนั่นหมายความว่ากล้องของผมนะครับเป็นกล้องประกันศูนย์นะครับระยะเวลาที่จะหมดเนี่ยก็คือ 10 เดือน 2 2023 นั่นเองหมายความว่าถ้าเกิดเขาตอบกลับมาว่าไม่มีประกันนะครับเครื่องนั้นก็คือเครื่องที่เป็นเครื่องหิ้วหรือว่าเป็นประกันร้านนั่นเอง ส่วนถ้าใครอยากจะเช็คเลนนะครับก็คือนำ Serial Number ไปถามทาง LINE ของ Sony Thailand ได้เลยครับผมวิธีการเช็คก็ง่ายๆแค่นี้เลยนะครับผมถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปวิดีโอนี้ผมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Drunk Story หน่อยนะครับเรื่องดีๆที่มีมาให้เรื่อยๆนะครับรายการพึ่งลงพึ่งรู้นะครับก็จะเป็นรายการที่จะมีสาระดีๆนำมาฝากเพื่อนๆในทุกๆคลิปนะครับยังไงฝากติดตามรายการนี้ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับเจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับไปแล้วฟู